Revo นะคะ Smart Cab เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะ เป็นรุ่นรองท็อปเลย รถปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นรถ Testdrive นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ เป็นรถเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ซื้อไปออกป้ายแดงใส่ป้ายแดงได้เลยนะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์พันเดียวเท่านั้นนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ หน้าจอใหญ่มากๆ ภายในกว้างนะคะ คันนี้รับประกันรถสวยนะคะ สนใจเข้ามาดูรถได้ที่ โตโยต้าชัวร์ นะคะ โตโยต้าชัวร์ พารากอน หรือสามารถติดต่อมนได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ สนใจรถ Testdrive รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เลยค่ะ